จ้าว่าเก่งยุลานจ้าหาเงินได้คำเป็นบาทเลยเก่งเงินแล้วเก่งชุดแล้วเนาะลูกมันเป็นแม่ก็ดีใจจังจำเห็นลูกมาก็ดีใจแล้วเนาะกันลูกกว่ามาหาเลยหน่อยใจเลยเขาแม่หลายคนเอาโหลดนะเอาโหลดปะร้านเอาไห้เข้ามาแต่กรุงเทพเขาอยากไห้เขาก็บอกไปแล้วเขาขับเคุ้นหาเงินนะคำเดี๋ยวไร้กว่าเก่าพอใจก็ มันก็ดกเธอบอกมันก็ดกเธอบอกอมันตกได้ยังไงนะใครเห็นไข่สุกคนไปเห็นไข่ฮะไปเห็นไข่ใส่ไข่เดเรืองเหลืองเห็นไข่ปเห็นไ่ครเห็นไขก็เห็นโยไข่มันกระล้บ่เห็นโยไข่นไข่ก็เอี่ใครไข่อะะ มันชุบยอะผักบเคยห็้มันุกคาตนจกเอพี่น้องุกใช่ใปิดกหลักมีบุญเอาจับลมันเหลลไ่เห็นไผ่อ้าอยากกินตั้เขาจะบกินน้บาดนยเคยมาเานะเป็นไม่นอนแล้ว่ะน้องเหาวะอันนี้มาีเออก็ว่ามาีแล้บกกินเสียหายมันเลื้งขี้ขี้มานอยากกินได้หอม แต่ตอนนี้ก็เป็นลุกมข่อะมันหอมแต่บจักมซิมันดูัซิมีมน่องเวตวเเกก็เอือขีมันจุกนะเข้าบกินเข้าอยากซื้เสือเลี้ยงว่แถรงี้ยสบายดีพี่น้องมนีผพาร้านกตันยูมาเฮ้ยผาน้องกตันยูมาหาหารเลาะบ้านเชยแยก เปิดว่าจะเอาเงินมาให้ป้าเพื่อนพี่น้องบ๊วยหัวจะหายจักหมื่นเนาะม่อนี้นะแฮ้ยบอยจอกซื้อเลยเดี๋ยวพี่น้องคอมเมนต์มั้ยเฮ้ยมันคือสุกขักเถอบอยนี่นะอันนี้ก็เป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งนะบ้านแม่สาวขาวสาวขาวมีแม่หลายคนพี่น้องมีแม่สามสี่คนสามสี่คนแล้วก็หายอยู่คุ่คนแต่ว่านนี้นะผู้สุดท้ายเลยนี่นะผู้นี้อยู่ไกลก้กูมึงขาวระวังมันตกเสียหัวลราเป๊ะนะเบิ่งแน่น้ำตกลงมาแล้วพี่น้องเป็นเป็นสีเหลืองหมดเลยบ้านเอื่นมาไข่ ั้งแต่น้องมาเนี่ยป้าพี่น้องเลาะบาดยุดบาดเซาซิ้วจนสีเต็มหนาเลยจะได้ก็ขอบคุณทุกกําลังแรงใจเนาะที่เป็นกําลังใจให้น้องเพราทุกคนนั่นแหละหล่อรำกันก่อนพี่น้องจะน้อยเพผลกับไปกรุงเทพแล้วชาแปงก็สิไปน้องเขาสิเอาอยู่ป่ะชาวแฝงเขาสิเอาว่าเป็นภาระอยู่ป่ะแต่อีต้นเนาะ ก mm hmm. mm hmm. play ี่้อยนกินเยอะกันปอนนปันเบบซุกกันเนาะรออะไรไปแปเอาไปบ่มมันหล่นใหงงัวกินเขาคือนบกินมด้นบกินอย่า้าห่านอะไรานห้านอะเสื่อมันซุกแล้ว่าแปลตัวสีเหลืองหรืยว่ามันเห่ม ขาหมักเลี้งมารอบไปบ่มได้ป้าสาวไทยนะผมนะเป็นสองสีเนาะสีแดงกับสีบัวกับสีแดง่เอาปลยมัน่ะายมันถึเขาหวงอยู่เกาะฮวงอยู่ข้าวลาวเวงเนาะนี่อันนึงนี่นี่อันนึง้ไปลกองอะเอยนหนแล้วเออเออเปิดนึงก่น พี่้องภาษาไทยเอินลูกทอ้อบอกอ่นี้ลูกทอ้อบอกกินแล้นะชิบีกำลังใจสูถ้าลูกทอ้อโอ้โอหยพ่อแม่กินบอกจะพอห,หแล้วขนาดพ่อเอิมาไข่บอกมันเลี้งทุกไข่พี่องเอามากินมาสุกเอามากินเป่าไม่เห็ยนยัง อาบิกินคนข้นิกินคนกินิกินยินยู่ปะบอสจิ๊บบ้าบอสเตนี่พอดิกลินไอ้หนูจะกินตะอยักอนี้ตะอยักอะไรบอสกินอยู่ก็่ไหยัแมปนอเลี้ยงเออ พ่อะสิบปลาา์เมื่หเต็มกระตาเลยปลาาเมื่อหรอพ่อลับมาหลดเองก็มาหลดเขาเต็มเลี้ยงหงอยุเสียงเขาพ่อหลดไปเยอะเอาบปให้กแฟลงใจปลามือเ้ยปล่อยมือจะงหมดแล้วปล่อยมืแล้วก็ลงก็จะกินและแล้วก็ เราตนี้้ององไงแดงนิดหัซีน่น่ะกตัวต่เป็นะไร้มากแฝกแบบเลยนุ่มตุกตุกตุกนี่ใช่มเพื่อเพือคนซุกเลยแตคกจะเลนมันเ่ดตัวหนี้้ามันเาเอนวเคาะเวลาใส่เนี่นะงวเชี้นั่นจังาเห็นไหม อ๋ที่สุดมาด้กัน งามก่าเก่ายหลุดชาวนองามได้ก็งามแล้ชากับพมเป็นสองซีามีายแล้วแม่มาปืนจริงนี่เขาพงามพอเก่าบอพมกับพงงามางเ้ลยงามไดงมกรดวาดเบงบอกละหมดรีวิวด้เอามะข่มาจนเต็มบรถจะบอกินบจะไกินบกจะไกินบก มาเฉือด youtube ตายสาวเราหน่อยนังไ้เงินนีบ่มีเงินเกินแปดบาแล้วันี่ะผู้เดียวจะมาอยู่ในปุ๊บผมไม่อไะมาครัมาเป็นเดียวเห็นบ้าแล้วก็ไปเก่งยุลานจากหาเงินได้คำเป็นบาทเลยเก่งไเก่งชุดแล้วเนาะ แม่ก็ดีใจเนาะจำเห็นลูกมหาก็ดีใจแล้วเนาะเขาลูกว่ามหานยหน่อยใจได้เขาแม่หลายคนคณนี้น่ะเลี้ยงเจ้าขาตั้งแต่ยังหน่อยแม่ต้องอินตั้งแต่สองเดือนเลียจนสี่ปีเขาจะได้เมื่อสี่ปีบ่เออสี่ปีเออหน้าแหว่งนีเนาะ ปากล้างลางไผ่แบบอันนี้เขาเอ่ยหมดเกลื้กระท้อกเกลอแบบเกลือที่ซาบะนจะต้เอาเองขวาบ่อนบ่อนดินไม่ยาเค็ม้องอันเรียกเกล้อาใสุ่งขอเานี่ไปละแม่น้ำติดดำเกลี้ไง เกลือต้มน้่บด้เค็มกเกลือบนบรเค็มบ่เกลือนี้เฮาแก่้หรอกเกลือต้มปาแดดกระซนเกลือนี้่ะไอปลนแดดหนัวหนัวบด้เค็มบริเก็มเกลือนเกลือสื่อบริเกมจะเสริมจะกสือเกลือเกินกะเกินกเก็เแบบกินจกคือแบบจะเป็นบริฮ้อเแม่ตู

าเจ้ยเดโบกทีรีรอในมาละคนไหนคนไหนแล้วบ้านนอนเดกบมียังไมีอหลายแฮงมักมีขาเป็นเนียนเลยาไมีกินจะกิน้กันอะไรเนาะเบื้องนี้อน้องบ้านนั่นซีแหนะาปลูกยังกระงามเนาะเแม่งยังมบอกเราซุกเบาอนนี่นะ

จอะไไปจังอุ้ยม่ีหมดเลยมดมดติดตะกั่นนี่ยยักแต่ยางมันเด็จิโมไม่จังส์ข้าจัจ้าวจ้บอกจิดีจะซือของมาหลารขั้นบอกเอาเกงใจน่เาแล้วอายางมันเหนียวเลยพี่น้องเขาบอกติจะกั่นอยู่เดนี่ยมบอกมีงบ้านผมมี่มมีไม้เยอะพอเอยครับว่าายคนเลยอเอาเราไปได้ทมไหม บบบบบเอาโหลดป่ะร้านเขาขายเขามาแต่กรุงเทพใขรอยากขายหาเงินนะเข้ามันได้หลายกว่าเก่าขับใจได้มันกับใจได้หลายร้านหาหาเงินมาได้แลายอยากขายป้าไปเถหนาจากได้หลายกว่าเก่าโอ้ยพี่น้อง มาหาหน้าสาวแล้วมีแต่มี <tinc S 1> แต่คนคลองหายอย่างเดียวเลยร้านก็จนระไอมีแต่ผู้สาวเน้องแต่จิบกาไม่เท่านาทั้งป่าเอ๋ป่าสาวขาวก็เอาหายพี่น้องหมกหมี่ตัดซ้ำหน่วยเขาก็เดียวหน่วยน้อยๆสำแคีนเขาแบบเปรี้ยวผัดหน่วยบุกใหญ่หมกหมี่ที่เขาเอาไปสุกกินนล้มันเป็นหน่วยใหญ่แบบนี้แบบพี่น้องเขาเอาไปเห็ดยังกินนะคอมเมนต์มาเด้อเขาบเคยกินปันได้เห็นแต่เขาเอาลงวัดเนียนหมกหมี่ครับผมหูเย็ดกินคำแล้วเขเคยกินปันได้ซาวบุคุณเคยกับเมนูนี่ปันได เดี๋ยวก็ขอตัวเมื่อก่อนจะได้ก็ขอบคุณป้าเพื่อนลายๆขอบใจหล,ลายๆเด้อเพื่อนเอามาให้ดูอะไรกันขอบใจนะสาวนี่แหละพี่น้องยืนอยู่แหละไปใจก็มาแหว่ด้วยน้องนะพี่น้องคล้องผาคล้องต่อนแล้วเต็มพอาแล้วเด้อมบบันก็บอกยังเอาอยู่อย่เอาะเละเสา้ขาวมากไปเด้อเสารอินอามาเ,เตือนหนาจริงใช่ไหมวันกันหนายาาไล่ไล่ถ้าถูกถ้าถูกไอ้จอดีไม่แห้งเด้อว่าแล้วได้สุก กินข oh ้าวบนโชว์เองนี่ยอทางนมากินาละมันจะเหลือ้าเมื่อเลพี่น้องขอเตือนเพี่น้องไว้จะโชว์ยอนมืนชเห็ดแกงมักีีก่อนนะเบิงเด งะเจ็บปวดปวดดิไปบ้านพูดจ <s> <c oughs> นหมดเนหนื่อยวันนี้โอ้ยพี่น้องลังจากที่เ <c oughs> มื่อวานนี้ไปเอามักมี่มาก็เหมือนไปอามีน้อผ้าซอเขาเมื่อบ้านแม่เป็นก็เลยได้มักมี่มาเห็ดเมนูแซ่บสูพี่น้องกินเนาะก็คือเมนูนี้ก็กว้วนะบอกคุณเคยแล้วก็บ,บอกเคยกินสำหรับเคยกินแต่อ,อยู่ในวัดเนาะลงวัดเหนมมีนก็ต่าสุปลงมาซีมมอนก็แซ่บอยู่ แต่ว่าถามเมนูนะที่ว่าโบเคยเห็ดแล้วก็บโบเคยกินนะถ้าเห็ดให้ครอบครัวเขากินนะพี่น้องอันดับหนึ่งดองเห็ดให้มันแซ่บการเอาเห็ดให้มันแซ่บแหละเขาโบเคยกินแล้วเขาสิติดใจแต่ว่าการเอาเห็ดแหยมันมันโบแซ่บเขาโบเคยกินแล้วเขาสิบอยากกินเลยคือแบบเฮาเนี่ยแหละอะไรก็ตามที่ว่าเขากินทางพับิสคืว่ามันแซ่บเขาชิอยากกินแต่ถ้าเขากินแล้วมันโบแซ่บมันสิบคัดอยากเลยนั่นแหละดังนั้นเขาต้องเห็ดให้มันแซ่บเนาะหากมาแต่ว่าพี่น้องไปมอบเงินให้เขาได้อยู่ไหม เออมันก็อ่อนอยู่ด้วยนะเออใส่ได้ยอะใส่ได้เลหน่อยหน่งใบก็ได้เยอะมันอ่อนแต่นะมันคือแข็งเดี๋ยวจะผ้าก่ออาวนายี่แงไหมคะอ้าแข็งนั่นแหะแข็งหรืออ่อนอ่อนตัวหน่อยจ้าได้แล้วะหน่อยได้เอออดีนีแม่นีี่คดีตัวนีแก่เ้ไหนหาง่ันาะบอนสิมวานุ่ มันมันจางๆกันอะไรกันป่าวป่ากับร้านก็นยังมีความหวังวหามีมนสิหวานอย่าบอกพี่น้อยๆกัน no ก yes ันมาว่นมันันเาหมันแต่วันมาวานมันังอ่อนเนีเขาท่านโหดละสิมอยเ้อแกอยู่เฉยเนี่ยท่านโหดละสิมอยเลยเม่ยอย่าบอกเลยมักมีภาษาไทยอื่นเนี่ยมีเวลาไทยอื่นยางลอ ถนนออกบนยูท oh. ูบลายคุณละกบประจักใครมาทำกันฮ่าางกูประจักเเด็กหน่อยเขาบนยูทูบไลน์คุณละกูประจักแต่เมยมายังก่ฮะมายังก่เปิดเมามือยแ้วมายังก่ออนนนนนอเมเยเยเรื่อเป็นแบบเป็นหนุนบนนทเรียนขึ้นกันองบัานบางม่ว้นกันภาษาไทยเอบบทุเรียนเลย มือนีก็คือม you ีเชฟพิเศษแล้วพี่น้องคนมาจากฝั่งไทยนะคนเคยต่มเบิดหน่วยนะเดียวใส่ของเขาเนี่ยบักหมี่ซูกินแล้วออกลยลายเนี่ว้ยมันเป็นแบบนี้ยังอ่าน้บริมีตุ้มแล้วก็เอามาวอ่นน้อแม่เขาฉีกินได้ กินบ่ได้เอายันะมันหนุนกินมันน่นแล้วลรเอาทุบเนียเอาเนี่ยมันเยหลนี่เอาเนี่มันมาตำเียเ้าก็เอาเติมต่อยแก่ตนี่ต้มแล้วเก็เอาอันนี้มันมาจกมาตำนมใ่ดอันนี้มร้อเอาเนี่ยมันมาตำตำแล้วก็ตตมันเนียนะเนียสุกลเนียนสุกอแต่เสดายที่ผิวมางหลายแสแปรเหนนสุกแล้วมันต้มแล้วอีแม่ ต้มบังจีชิมบังเดี๋ยวเสี่อืมแสบเลยกินซื่อๆก็แสบอืมก็แสบแต่ห่กขนันนวลมันนะมันเป็นแบบนุมน่มๆนัวๆมันๆหอมๆขั้นตอนที่สองพี่น้องปีงปลาแหงเนียนในส่อันนาซุปบะหมี่ซุปรืดเนียนมันปีงปลาแหงใส่ไข่มีปลาดิบ กะต้มใส่หลุดพี่น้องอันนี้เขาป้าที่ว่าตากแห้งแล้วพี่น้องซุปมักนี่เข้ามือนี่ลนะ่ะขั้นตอนไก่ชิแ,แล้วล้วคือเข้าทางงัวเป็นโตทำบัวขางวัาางวเป็นโตแล้วมั็นชิวแสบพี่น้องอเลยแหน่จำนี้พ่อบอาไปถ้าบัวขางัวใส่แล้วเป็นชิวแสบนะอันนี้ขั้นตอนไก่ชิลเล่อแล้วทางงัวขวนมากเดี๋ยวมันกำลังเยอะ เนาวมันดีแต่สุกระพาเลานะทางงาขาวาดำเลย่ะีตไปแห้งก่อนอไมอยู่ไทยละต้มขลุกต้าฉ่าทะเลค้อแบบธรรมัดธรรมแงตอนนี้ว่านเราแบบต้มเหลืองตําเล่าแม่เพ็ดนักกินเป็นเลยเอายังเอา้เอาแต่อย่งมันบ่เอาแต่นี้อือเอาแต่ยองมันัดในมันจะเอาแน้มันแข็งยองมันนี่ วนเลยเขียนมันใบกับใบสะต่างไงเข้าว่าจะใบเอียงผิดหรอเกือบเเานงเือดคือน้ตาลบรเค็มนดะบรี่อเค็มเกลือมดของเขา่ลยบอยากเคมไปนะต้อส่พริาใส่ตำแรกจใส่หรี่กระเทาะเอาเคมมาใส่เอเอนาสูตรชาไทยลืมลืมเพราะเราอยากตำแต่ผักของเต พักซีพลังพักซีพลังเออเอาอยู่พลังพักซีลาอไร้คะพัซีลากับพักซีอะางพัซีพลังคือพักซีอย่างเขาอะถ้าคอมเปตเคอมเป้นพคซีพลังบาพักซีไปเรื่อยบอเอออันคอมเป้กับพักซีใบเรื่อแ่แล้วแ่คืออันพักซีพลังลายสีแล้วอาเป็นงักเสริมด้วยสักเสริมบอมะระพหือ ซาลาเน่ซาลาเน่ทาบอบผิดทอบปดอบนกักซีกักซีไทยบุรพาด้จ้ะบรพาบรพาบรพาเทานี่พักสลัดเออพักสลัดกาได้เด็กพักักสลัดบ้านเทาเด็ใบแต่มันใบอ่อนอ่อนภาไ้กเอพักผ่านยกาบอกกาดเองเขากรบงๆ ตอนนี <Bond> ้ก็สาวลาห์น้ตับกระปุ่นพี่น้องสาวไทยนะำชุบบะหมี่มีทางโคบใหม่ทางโคบแก๊ครับอยู่ในบ่ผักหอมบวยอยู่ในถุงแล้วก็ข้าวปุ้ยเย็นบ่ะใส่บดกระท้อหรือแม่ตั้งแสบอ่ะแกงบมะมี่นี่คือแกงเราใหม่นี่เนาะหอมเยอะเฉดมั่นก็เด็กนลยข้าวปุ้ยนะไม่แสบเลยอยากกินอันน อติเมลเราบรใส่กระตูกได้เราโจมมาลดทอกใส่กันบ่ะติหุ่นบึงพันหันหอมพี่น้องเลียงจนลับเลยพกมือใส่ลือดางแล้วเเป็นแับไร้แสบไร้กัขวานละโมเนเปไปนัวตีเป็นัวเขาเขาหมักกินกันเขาตั้งใ่เ้าใส่อะไกเน้าเขานับหมิดไปนัวใส่ มักฟิกเขาขัวมีสไรอเปล่าทำงานน่าด้ยรอจนหัวจคันมีเขาหรือบปล่า <c oughs> จุ่นแจด้สุบของหมี่นะบ่เคยกินแจดเถื่อนจุ่ผมาตาเาแ่ <c oughs> มันะเรียกจางกัปลาป,ปะ <c oughs> แสบแต่หนักจางไม่นึงกูถาชิมกัปบาชิมชิมชิมจมชิมเลยตัก็พอติดบ่วงจางั้งนางังเขาตั้งหมดตั้งบิดทุกคนเหรอแสบมแกแกงแกงแกงแเราสบแงเ่นสบมเ้อเสียบมดสบด้วยสบหมดอย่างไากระด่ะ ผ้ามันเป็นน่นดงี้ากล่องมันเหลือมสิตายแล้วพ่ม่หังอยู่ที่ไหนเสบไปซิมเกลือไบะเงซุปหมีซิมละมันนุ่มก็สุบหมี่นะพุ่งลงอย่คือใส่แป้งนุ่มหอมนะคือเหนียเนอคือเหนียวี่แมถ้าตำงานใส่ก่อนมันแหลกแน่นอนแกงได้เป็นอะไรแมแกงเขาแบไห้เออ ไะกินเขาก่อนพี่นอ้องมาเด้อกินเข้าด้วยกินเขา้ามาด้อกินเข้าเด้อลืมเอ้ยมัวมาทุกคนกินเข้าเป็นอาหารขันเนียนมะเขือเนาะแต่ว่ามันสิ้นนุ่มมันหอมนะ <c oughs> คลิปนี้ก็ได้เมนูทั้งสุกบักหมีเนาะแล้วก็ได้ไปเยี่ยมบ้านแม่สาวขาวเนาะแม่เพื่อนเราทั้งหมดมีสี่คนพี่น้องเดี๋ยวถ้าติดตามตอนต่อไปนะว่าสี่ดสไปเที่ยวทางใดอีกเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็คือ เป็นคลิปจีววแสบเนาะเพราะว่าเป็นครั้งประวิตที่เราได้ลองจิ้มแกงบมกมี่กับสุปบักมี่พี่น้องซีมือสาวมัต่ไทยเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็อขอบใจวัตถุคนที่ติดตามทับสมขอบใจพี่น้องทุกกำลังแรงใจเนาะพอกันใหม่คลิปหนะ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องไปแล้ววันดีบ๊ายบาย